ท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้เก่งปาท่านผู้ชมมาส่องเขียดนะครับผม ปู๊นครับ ตี้ไฟเก่งส่องนะฮะ นี่ครับผม นี่ครับ เขียด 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 หลบเข้าไปแล้ว มาบเข้าให้ นี่ครับผม หนึ่งตัวครับ ยัดครับผม ยัดถุง เฮาก็มีบอดี้การ์ดเฮาสองตั๋วนะครับผม นี่ ไปปู๊นแล้วครับผม ปู๊น ไปตามกับแพนด้าครับ นะครับผม ส่องต่อ เจอได้แหมตั๋วละ โอ้โห เตียว เป๋นขี้เป๊อะครับ นี่ เจอแล้วหนึ่งตัว มาบเข้าให้ เรียบร้อยครับผม โอ้ โอ้ เป๋นขี้เป๊อะครับท่านผู้ชม เอาครับท่านนายพราน เอา ถ่ายละ ถ่ายละ เอา เอา เก๋าแหละ ครับ เอาละครับ ท่านนายพรานจะยอกแล้ว นี่ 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 หนึ่งตัว นี่ โอ้โห เอาปบไปเลยนะผม เอาแหละ
จ้ำเลย
โอ้ย จะจ้ำอีหยังอ่ะ
จ้ำไปเลย จ่อไปใกล้ๆ
เอา
เงียบหน่อย เอา เออ นั่น
เอา ยอกแหละ เจอเรียบร้อย เจอหนึ่งตัวแล้วครับ น้อยวะผม อึ๊บ นี่ครับผม เขียดน้อย เขียดน้อย เอาหมดครับ ในน้ำนี่ตั๋ว หลบ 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 นี่ครับ นี่ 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 ในน้ำ ในน้ำ ตรงนี้ นี่ครับผม ปับเข้าให้ นี่ มีหนึ่งตัวแล้วครับผม นี่ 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 เขียด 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 ในน้ำ โอ้ หลบละ หลบละ โอ้ย โอ้ย ไปพุ้นละ ไปพุ้นละ ปุ้น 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 ปุ้นแล้ว มา กลับมาอยู่ กลับมาอยู่ กลับมาหาเฮาอยู่ครับผม นี่ มาบเข้าให้ นี่ กลับมาเหรอ เรียบร้อย นี่ครับ ตัวหนึ่ง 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 โดดมา โอ้ปุ๊บ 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 นี่ครับผม
ตาม เข้าใจเลย
ปับเข้าให้
เต็มท้อง
ไหน ได้ปะ นี่ตัวครับ นี่ตัว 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 มีไหนผม เฮ้ย โดดบ่เฮ้ย แต่ มับเข้าให้ นี่ครับ นี่ตัวครับ นี่ตัว นี่ตัวหนึ่ง มับเข้าให้ นี่ครับผม โอ้ นี่ตัว นี่ตัว มับเข้าให้ นี่ครับ สองตัว นี่ตัวครับ นี่ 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 นี่ครับ มับเข้าให้ ตัวครับนี่ นี่ตัว นี่ตัว มับเข้าให้ สองเขียด โอ้ เกือบหลุด เกือบหลุด หลบอยู่ตรงนี้ตัวนึงครับ นี่ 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 นี่ตรงปลายมือนะครับผม มับเข้าให้ นี่ครับผม นี่ตัวครับ นี่ มับเข้าให้ นี่ครับ ครับผม นี่ นี่ นี่หนึ่งตัว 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 นี่ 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 ครับ มับเข้าให้ เรียบร้อย ตัวครับ มับเข้าให้ นี่ สองตัวครับ สองตัวในมือนี้ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับ มับเข้าให้ นี่ ตัวนึงครับ มับเข้าให้ นี่ โอ้ นี่ตัวใหญ่แล้วครับ นี่ นี่ นี่ค่อนข้างจะใหญ่ครับ มับ นี่ ค่อนข้างจะใหญ่เลย นี่ครับ หนึ่งตัว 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 ตรงไฟนี่เลย มับเข้าให้ นี่ครับ เรียบร้อย นี่หนึ่งตัวครับ แน่จะโดนแล้ว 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 มับเข้าให้ นี่ครับผม นี่หนึ่งตัวครับ นี่ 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 ตรงไฟนี่แหละครับผม มับเข้าให้ เตรียมโดดแล้ว เตรียมมาโดดแล้วครับ เตรียมโดดแล้ว เตรียมโดดแล้ว ตัวเข้าด้านหน้าครับ โอ้ ไปแล้ว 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 โอ้ เข้าปะโค เข้าปะโค โอ้ จะได้กว่านี้ หนึ่ง โอ้ เข้าไปแล้ว มีตรงนี้หนึ่งตัวครับผม ตรงนี้ หมอบ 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 ตรงนี้ครับนี่ นี่ครับ หมับเข้าให้ นี่ หมอบ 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 โอ้ ตัวใหญ่เลยครับนี่ หมอบ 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 อยู่ตรงนี้ หมอบ ตรงนี้เลย ลายเดียวกับขี้ดินเลย เรียบร้อย ครับ ตรงนี้หนึ่งตัว ตัวเล็ก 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 ตัวเล็กก็เอา ตัวเล็กก็เอา นี่ครับผม เสร็จ นี่ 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 ตัว นี่ตัว นั่งก็งอก พอหน้าแกแงบ จับซะเลย นี่ครับ หนึ่งตัวครับผม แล้วเหมือนตะกี้ ดูนี่ตัว อยู่นี่ตัว โอ้ โดด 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 ไปพุ้นละ ซิงสักตัวป่ะ คนซิงตัวนี้ตัวแรก อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ มาบเข้าให้ อัลลอฮ์ แหนมเว้ย มีตัวครับ นี่ นี่ เตรียมโดดแล้ว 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 โอ้โห ได้อยู่ นี่ไง ตัวละครับ อยู่ตรงนี้ นั่งก็งอก นั่งก็งอก นั่งก็งอกกะ นี่ ยอก นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ตัวหนึ่ง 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 ปั๊บ ที่ตรงนี้ยังไม่ได้พรวนเลยนะครับผมนี่ เผาเป็นบางส่วนอยู่ พอเจอปลาเยี่ยนครับผมนี่ นี่ครับ เอาสันมีดยอกครับ เรียบร้อย ซา อายะ ฮ่า ได้ปลาไหลหนึ่งตัว โอ้ my god นี่เลย เรียบร้อยครับผม ปลาไหลหนึ่งตัว เก็บก่อนครับ อยู่นี่หนึ่งตัว มาบเข้าให้ โอ้โห ธัมโมสังโฆ นี่นะครับ นี่ เหนียวขนาด ปลาไหลครับผมนี่ เนี่ย นี่ ที่ไฟส่องนะครับ ปลาไหลเล็ก ไม่ได้ ท่านนายพราน ปะปลาเหยี่ยนตั๋วแล้วปะนี่ หัวมันเนี่ย อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อย นวลนาง อ้าว ไปไหนนวลนางน้อง
นี่ครับ
นวลนางนี่น้อง เรียบร้อย นี่ เดี๋ยว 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 ขอชมหน่อย ก็มึงจะมาส่องไฟมากะ เออ เจอปลาไหลมาแล้วครับ เอาล่ะ ได้ปะเนี่ย
อีกอะ
ไม่ยังไม่จัดนี่ว่ะผม คนเลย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 ไงก่อน ไอ้ยา โอเคครับ ได้ตัวละ เอา จ้องถุงก่อน
สามตัวแล้วครับ
จ้องถุง จ้องถุง สามตัว เน้นๆ เอาใส่เสียบวะ
นี่ครับ
นะครับท่านผู้ชม ชมกั๋น ได้บ่นักครับเนี่ย โอ้ย สัก 20 ป๋ายนะครับ ฝนบ่ตกครับ มันเลยบ่ค่อยมี บ่ค่อยมีตั๋วเต้าใด เอานี่ดีกว่า หาชัดหน่อย นี่ครับผม ได้ประมาณ 20 30 ได้เนาะ แต้มเนาะ 30 เขียดประมาณ 30 ตั๋วครับผม แต้มปิดเลย แล้วก็ปลาไหลหรือว่าปลาเหยี่ยนสามตั๋วครับ นี่แต้มใหญ่กว่าเนาะ ใหญ่กว่านั่นน่ะ ครับ นี่ปลาเหยี่ยนสามตั๋ว แล้วก็น้องปูครับ เอาไว้ใส่เบ็ดครับ นี่ครับผม โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้ รบกวนเวลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ไปทำอย่าง